Guten Morgen สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย บีนะคะก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ช่องของบีนะคะ วันนี้นะคะบีก็จะไปหาคุณหมอนะคะ เพราะว่าบีมีนัดนะคะ ทุกๆ 3 อาทิตย์ เพื่อที่จะไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปให้ therapy นะคะ บ้านของบีนะคะก็อยู่ห่างจากวีนนะคะ ประมาณ 30 กิโลนะคะ แล้วก็บีมีนัดนะคะประมาณ 8 โมงนะคะ บีก็จะต้องนะคะรีบตื่นนะคะ เพื่อที่นะคะจะไปให้ทันนัดนะคะ ที่นี่นะคะเวลาที่เรามีนัดนะทุกคนเราก็จะต้องไปก่อนเวลานะคะ แฟนของบีนะคะเขาก็จะบอกบีนะคะ เรื่องเกี่ยวกับนัดนะคะ ต้องไปให้ตรงเวลาหรือไปให้ก่อนเวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ และตอนนี้นะคะเราสองคนก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะออกเดินทางแล้วนะคะ อากาศที่ออสเตรียตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะทุกคน <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้องหมาไว้ในรถนะคะ ตอนนี้แฟนบีกำลังเขียนที่จอดรถอยู่ทุกคน Bis später. โอ้ยทุกคนวันนี้ฝนรินค่ะ ฝนตก หอบของมาเหมือนคนบ้าเลยทุกคน กระเป๋าใบใหญ่หนึ่งใบ วันนี้ฝนตกค่ะ <laughs> เดี๋ยวมา วันนี้นะคะ ฝนตกแล้วก็ลมแรงนะทุกคน เดี๋ยวบีก็จะพาทุกคนนะคะ เดินผ่านนะคะที่จอดรถนะคะ แล้วก็ทะลุขึ้นมาที่โรงพยาบาลเลยนะคะ ปกติแล้วนะบีจะพาทุกคนนะคะ เดินดูรอบนอกเนาะเพราะว่าวิวนะคะหรือว่า ตึกนะคะมันสวยดีแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็มากันทางลัดนะทุกคน และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 7:30 นนะคะซึ่งบีก็มาก่อนเวลาบีนะคะมีนัดตอนประมาณ 8 โมงนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาก่อนเวลานะคะเดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะไปห้องรับรองคนไข้นะทุกคนเขาก็จะมีไว้ให้สำหรับคนไข้แล้วก็ญาติคนไข้นะคะตรงนั้นก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะคะแล้วก็มีชากาแฟนะคะให้ทานด้วยนะทุกคน ที่นี่นะคะเป็นโรงพยาบาลนะคะขนาดใหญ่นะแล้วก็ เขาจะเก่งนะคะแล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งเต้านมนะทุกคน แล้วนะคะเขาก็จะแบ่งโซนนะทุกคนว่านะคะ มีคลินิกอยู่ที่นี่ด้วยคลินิกก็คือการมาหาหมอนะคะไปเช้าเย็นกลับนะคะแล้วก็จะมีนะคะโซนสำหรับมาค้างคืนเพื่อมาตรวจสุขภาพมาเช็คนะคะ แต่วันนี้นะคะบีมาเขาจะเรียก Kliniktag นะคะก็คือมาตอนเช้ารับยานะคะแล้วก็บ่ายๆนะคะสามีก็จะมารับกลับประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะสังเกตได้เลยว่าบีมาแต่เช้าทุกคน ก็คนยังน้อยอยู่เลยนะคะที่โรงพยาบาลนะคะแล้วนะคะพอเรามาถึงนะทุกคนถ้ายังไม่8 โมงนะคะเขาก็จะไม่เปิดนะคะเราต้อง ตรงต่อเวลาคือ8 โมงนะคะเขาถึงจะเปิดทำการให้เรานะคะถ้าเรามาก่อนเราก็ไปรอตรงห้องรับรองนะคะได้เลยนะคะสามารถที่จะอ่านหนังสือพิมพ์ทานชาแล้วก็กาแฟค่ะ ได้เนาะ
Ja? Ja, brauche ich den Termin ausmachen, telefonisch muss ich die Daten haben erst.
Was willst du essen? อือฮึ สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้บีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ วันนี้บีมีนัดมาตรวจนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาก่อนเวลา เราก็เลยมานั่งรอนะคะ เวลาตรงห้องรับรองนะคะ สำหรับทั้งคนไข้นะคะ แล้วก็สำหรับญาติผู้ป่วยค่ะ พอถึงเวลา 8 โมงนะคะ บีก็เข้าไปหาคุณหมอนะคะ ที่ Kliniktag นะคะ เขาก็จะเช็คร่างกายเรานะคะ วัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็เอาเลือดเราไปตรวจนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้ยาเรานะคะ แฟนของบีนะคะก็มาส่งบีไว้นะคะ พอบีใกล้จะเสร็จนะคะ บีก็จะโทรบอกเขานะคะ เขาก็จะเข้ามารับบีนะคะ แล้ววันนี้นะคะนางก็ทำเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะทุกคน นางนะคะไปส่งบีนะทุกคน แล้วนางก็นะคะ หลอยนะคะ หลอยไปร้านไทยนะคะ ไปซื้อมะละกอมาให้เมียค่ะทุกคน ก็ <laughs> เอามาเซอร์ไพรส์เมียนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็พากันกลับบ้านค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะที่เราขับรถมาตอนเช้าอะค่ะ ฝนมันตกแล้วก็อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ แต่มาตอนนี้นะคะทุกคนตอนบ่ายนะ แดดดีมากๆนะคะ อากาศนะค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ ท้องฟ้าก็สวยมากๆเลยนะคะ บีก็เลยนะคะทำวิดีโอนะคะมาให้ทุกคนได้ดูค่ะ โอ้ทุกคนค่ะข้างหน้าเราดูซิ เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้กำลังขับรถลงเขาทุกคน วิวสวยมากๆเลยค่ะ วิวสองข้างทางนะคะ นู่นเลยข้างหน้านู้นนะทุกคนก็จะเป็นนะคะ เป็นเมืองต่างๆนะคะ ทุกคน สวยมากเลย ทุกคนค่ะ เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆ สวยมากๆเลย เมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ แฟนของบีนะคะ เขาก็ไปทำงานนะคะ ก็เลยนะคะ เอาภาพนะคะ ดอกไม้นะคะที่จะเกิดนะคะ ก่อนช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เป็นดอกไม้แรกที่จะเกิดนะทุกคน เอามาฝากทุกคนด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราสองคนก็พากันไปที่ร้านอาหารค่ะทุกคน เพราะว่าหิวข้าวมากๆเลยนะคะ ตอนเช้าก็ทานแค่กาแฟแล้วก็ขนมปังนะคะ วันนี้นะคะเรามาที่ร้านอาหาร เขาจะเรียก Gasthaus นะคะ เป็นร้านอาหารที่นะคะ ราคาถูกนะคะ ไม่ได้เป็นร้านอาหารที่ราคาแพงนะคะ ส่วนอาหารเขานะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นเซตนะคะ เขาก็จะมีนะคะ Vorspeise นะคะ ก็คือซุปนะคะ วันนี้เป็นซุปกะหล่ำปีค่ะทุกคน รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ เหมือนกับต้มยำค่ะ แล้วก็ Hauptspeise นะคะ ก็จะเป็นชนิดเส้นนะคะ มากับมันฝรั่งทอดค่ะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ เขาก็จะเรียกเฟรนช์ฟรายเนาะ แต่ที่นี่เขาจะเรียก Pommes นะคะ รสชาตินะคะก็จะเป็นจืดๆมันๆค่ะ ส่วนซอสเขาก็ทำมาจากนะคะ ปาปริก้านะคะ ก็จะไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ Dessert ค่ะ ก็คือขนมปังนั่นเองนะคะทุกคน หรือว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นแต่วันนี้นะคะ มีขนมปังค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้ว เมื่อกี้บีนะ จะถ่ายวิดีโอนะคะ ที่ร้านอาหารให้ทุกคนดูนะ แล้วแบตเตอรี่ค่ะดันหมด แต่ตอนนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วจ้า <laughs> Warten ไหน Warten
Da draußen her.
Warten ไป geh mal. Nimmst du das ja? Nicht mag ich.
Hast du alles drin, alle?
Ja?
Na, nehme ich das.
Okay.
Ah, warte, Gurke.
โอ้ ไปโทนี่เข้าบ้าน ไปค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะคุณโทนี่ค่ะ
Oh, schau, ist das Petersilie oder?
โอ้วันนี้อากาศดีมีแดดค่ะ มีแดดส่องลงมา บีนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะมีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกกับวิดีโอที่บีทำนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ